สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกครั้งแล้วนะครับ กับผมนะฮะเว็บ hooligans.in.th นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสูตรในการเล่นบาคาร่าออนไลน์นะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมได้เขียนไว้บนเว็บไซต์มาสักประมาณ1อาทิตย์แล้ว ก็มีคนอีเมลมาถามเหมือนกันว่า เล่นยังไงไม่ค่อยเข้าใจนะครับ วันนี้ผมจะลองมาถ่ายคลิปให้ดูกัน ซึ่งสูตรนี้ซึ่งเป็นสูตรคู่ๆคี่ๆนะครับ ผมลอง จะเล่นให้ดูกัน วันนี้ผมจะเล่นที่สวรรค์เวกัสแล้วกัน ให้ดูกันนะครับว่าเล่นกันยังไง นี่ผมขอเลือกโต๊ะก่อนแล้วกัน ตัวนี้มีเสมอเยอะ ผมขอผ่านก่อน หาโต๊ะก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งล้างไป ผมว่านี่เลยที่ Tiger Dragon นะครับ ลองสังเกตสูตรนี้กันดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ซึ่งผมจะให้สังเกตก่อนง่ายๆผมจะลองวาง เห็นไหมครับว่าทางซ้ายเนี่ยจะมีไม่มีเสมอ ถ้าเกิดตรงเสมอนี่มีเสมอ2อันเราจะไม่เล่นนะครับ ตรงนี้ ผมจะมีตัวช่วยก็คือ ลองดูตรงแถวนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เห็นในวงที่ผมวงไว้ไหมครับ เป็นแดง3น้ำเงิน1ก็คือจะเป็นคี่นะครับเราขยับทางขวามันจะเป็นคู่ก็คือสลับกันละ เราขยับลงมา1ช่องตรงนี้เป็นคู่ขยับทางขวา1ช่องก็เป็นคี่ สลับกันอีก2ครั้งแล้วครับให้เจอเสมอไม่เล่น ซึ่งอันนี้เราขยับมาแถวบนสุดบ้างละ ก็คือแถวบนสุดมีเสมอเราไม่เล่นลงมาเริ่มมาเรื่อย คู่ คู่ครับเจอคู่สลับกันแล้วอันนี้ก็เป็นคู่ ทางขวานี่คือเม็ดล่าสุดที่กำลังจะออกนะครับ คู่2ครั้งติดกันเลยนะครับ เห็นนะครับ คู่ คู่ตาต่อไปเราจะทำให้มันเป็นสลับแล้วว่ามันคู่มา2ครั้งติดแล้ว คู่ทางขวานี่ต้องเป็นคี่ ถ้าเป็นคี่ตานี้ก็ต้องออกแดงใช่ไหมครับ ถึงจะเป็นแดง3น้ำเงิน1จะกลายเป็นคี่นะครับ ลองสังเกตดู ตอนนี้ผมจะวางชิปที่แดงนะครับ1หน่วย ผมวางเรียบร้อยแล้ว ลองดูกันนะครับ งงไหมเอ่ย เดี๋ยวผมลองไล่ให้ดูอีกครั้งเลื่อนลงมา2เราจะเล่นแค่3แถวนะครับ เราดูแค่3แถวพอ2แถว2เม็ด2แถวแรกเราเล่นไม่ได้เพราะติดสีเขียวนะครับ คือเสมอ เราเล่นตั้งแต่เนี่ยไล่ลงมา ให้ดูในช่องแค่ช่องที่ผมวงไว้ครับ คู่นะครับ แดง2น้ำเงิน2ขยับขวามาคู่อีกแดง2น้ำเงิน2อันนี้เลื่อนลงมาเป็นน้ำเงิน2แดง2คู่อีกเหมือนกัน ตอนนี้เป็น คี่นะครับตอนนี้เป็นคู่นะครับ แดง2เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนกัน2ครั้งแล้ว ตอนนี้มันต้องเป็น คี่ทางขวา มันลุ้นกันเป็นคี่หรือเปล่าเป็นคี่จริงๆด้วย ตอนนี้ผมได้แล้ว1หน่วย ซึ่งผมวางเงินไปแล้วนะครับ เห็นนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้แล้ว ซึ่งสูตรนี้เราเล่นกับบาคาร่าออนไลน์ก็ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเป็น น้ำเงินกับแดงเช่นกัน ตอนนี้เริ่มแถวใหม่แล้วนะครับ เริ่มแถวใหม่ตรงนี้เม็ดแรกผมจะไม่เล่นผมจะรอดูก่อนผมไล่มาแล้วปกติแถวนี้มีทั้งหมดแทงได้ทั้งหมด3ครั้งก็คือตรงนี้เป็นคู่คู่นะครับเห็นนะครับเลื่อนลงมาอีกคู่คู่อีกตรงนี้เป็นคู่และคี่นะครับเห็นนะครับ มองแค่เนี่ยมองตั้งแต่ นี่นะครับ คู่นะครับ เลื่อนมานี่คู่อีกอันนี้คู่แล้วคี่นะครับ ทีนี้ผมจะรอให้มันสลับอีกสักหนึ่งครั้งก็กลายเป็นคี่คี่แล้วตอนนี้ผมจะแทงให้มัน ไม่ใช่ครับเอาใหม่อันนี้เป็นคู่คู่นะครับคู่คู่เหมือนกัน2ครั้งละตอนนี้คี่คู่ต่างกัน1ครั้ง ตาต่อไปเราต้องให้มันต่างกันอีก นะตานี้นะครับคอยดูถ้าเกิดตานี้มันออกน้ำเงินนะครับก็จะกลายเป็น คู่แล้วก็คี่นะครับ ซึ่งกลายเป็นสลับ2ครั้งอันนี้เราจะเริ่มแทงให้มันเหมือนกันละ ลองดูนะครับ ในวงนะครับ น้ำเงิน2แดง2นะครับเป็นคู่ ขวามือตัวนี้มันเป็นแดงแดงอยู่ถ้าเกิดออกแดงจะกลายเป็นคู่คู่นะครับ มาลองดูกัน แดงมา10ครับ น้ำเงินมาแค่3แดงชนะนะครับกลายเป็น คู่คู่นะครับ ซึ่ง ผิดจากที่ผมตั้งไว้ก็คือผมต้องการรอให้มัน เหมือนกัน2ครั้งก่อนซึ่งตาล่าสุดนี้นะครับมันจะกลายเป็นคี่คู่สลับ อันนี้เหมือนกันนะครับคู่คู่เหมือนเหมือนสลับ เหมือนตอนนี้เราต้องรู้ให้มันเหมือนครับเพราะว่าตาต่อไปเราไล่มาเราจะแทงสลับแล้ว ลองดูอีกเม็ดหนึ่งครับ ถ้าเกิดมันออกน้ำเงินมันจะเหมือนกันนะครับตรงที่มันจะกลายเป็นคี่คี่ตรงนี้เป็นคี่อยู่นะครับทางซ้าย น้ำเงิน1แดง3แต่ทางขวาแดงอยู่ที่4นะครับ แดง3อันนี้เรารู้กันว่าจะเป็นอะไรแต่ส่วนมากมันจะสลับกันซะส่วนมากตอนนี้ให้ผมทายจริงๆก็คือผมจะทายเป็นแดงครับลองดูกันว่าจะออกแดงไหม แดงมา3ครับแดงมา2เอง น้ำเงินมาเต็มเลย11อันนี้เป็นอย่างที่ผมตั้งไว้แล้วก็คือ ตามสูตร แถวบนสุดจะเป็นคู่นะครับขยับมาคู่เหมือนเหมือน1คี่คี่เหมือน2ตาต่อไปผมจะสลับแล้วครับ ลองไล่ดูนะครับ นี่ครับเป็นคู่ทางขวานี่ต้องเป็นคี่อันนี้ผมจะแทงน้ำเงินละเพื่อหวังให้มันเป็นคี่ นี่ผม แทงน้ำเงินไปแล้วนะครับ 1หน่วย งงไหมครับก็คือเอามองจากข้างบนนะครับมองแค่6ตัวนี้นะครับ6ตัวที่ผมชี้นี่ จะเป็นคู่นะครับ เกลี่ยลงมานี่เป็นคี่นะครับ จะมองแค่4ตัว4ตัวนี้ เป็นคี่คี่เหมือนกันตาต่อไปต้องสลับกันละคู่ตานี้ต้องมีคี่แน่นอนคี่ต้องออกน้ำเงินเรารู้กันว่าจะเป็นน้ำเงินไหม แดงมา6ครับ น้ำเงินมา4ผิดครับ ตอนนี้เราเสียก็คือ มันเหมือนกันตรงที่มันเป็น คู่กับคู่นะครับอันนี้ผมจะทบละ ขยับลงมา1ช่องกลายเป็นคู่ทางขวานี้ต้องเป็นคี่ก็คือตอนนี้ผมจะทบแดงนะครับ ลองดูกันว่าจะออกแดงไหม ในการทบเพื่อนๆจะทบ ยังไงก็แล้วแต่ครับมันมีตั้งหลายสูตรก็คือ1 2 4 8 16อะไรก็แล้วแต่หรือจะเป็น1 3 9 1 1 3มีเยอะเลยครับอยู่ที่จำนวนเงินของเพื่อนๆละกันว่าจะสะดวกในการทบเท่าไหร่ หน่วยแรกเราจะแทงอยู่ที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับลองดูกัน นะครับว่าสังเกตอีกครั้งคือแถวบนสุดเหมือน คู่คู่แถวที่2เหมือนคี่คี่แถวที่3เหมือน คี่คี่คู่คู่นะครับแถวที่4ตอนนี้ผมจะให้มันสลับกันละเป็นคู่แล้วคี่คี่ก็คือต้องตานี้ต้องเป็นแดง อย่างที่ผมบอกผมจะแทงทบไป เป็น1 2นะครับ ช้านิดนึงพอดีเขา dealer เขาเปลี่ยนคนนะ เปลี่ยนคนแจก ตอนนี้ผมวางแดงแล้ว เรียบร้อย ลองดูกันอีกครั้งนะครับ เป็นคู่นะครับจากในวงนี้ครับเห็นไหมฮะน้ำเงิน2แดง2ทางขวาต้องเป็นคี่นะครับน้ำเงิน1แดง3ลองดูกันว่าจะเป็นคี่ไหมเพราะว่า3แถวบนมันเหมือนกันมาแล้ว ก็คือเหมือนกันมา3แถวตอนนี้ต้องไม่เหมือนครับต้องสลับเป็นคู่คี่แน่นอนลองดูกันครับ โอ้ยแดงมา2เองครับ น้ำเงิน3ตอนนี้ผมเสียอีกแล้วก็คือมันออกเหมือนกัน เป็นคู่นะครับแล้วเหยียบมาปุ๊บยังเป็นคู่อีกนะครับน้ำเงิน2แดง2แล้วก็น้ำเงิน1แดง1น้ำเงิน1แดง1กลายเป็นคู่อีกซึ่งอันนี้เราจะทบอีกแล้วครับอีกไม้หนึ่งก็คือ ตรงนี้จะเป็นคี่ทางขวานี่ก็เป็นคู่คู่ก็คือต้องเป็นน้ำเงินใช่ไหมครับ อันนี้ผมจะทบน้ำเงินแล้ว ผมก็ทบที่น้ำเงินอีก เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะออก สลับกันได้หรือยังเพราะว่าเหมือนกันมาแล้ว4ตา ลองดูกันครับ โอ้ย แดงลงมาเต็มแล้ว13เสียแน่นอนเลย ก็คือ13กับ8เสียครับ เหมือนกันละ4ครั้ง ซึ่งเป็นไปได้ยากเลย ทีนี้แถวบนขึ้นมาแถวบนอีกครั้งหนึ่งแถวบนนี้เราจะไม่เล่นนะครับ เราจะมา ลุ้นเม็ดที่2ละกัน มันเหมือนกันมาแล้วทั้งหมด4ครั้ง1 2 3 4 4ครั้งครับเม็ดนี้เราจะปล่อยผ่านรอดูว่าจะออกอะไร ถ้าออกแดงตาต่อไปผมจะแทงแดง ถ้าออกน้ำเงินตาต่อไปผมจะแทงน้ำเงินเพราะว่า ฝั่งซ้ายนี่แดงมาแล้ว4นะครับฝั่งขวานี่ถ้าเกิดเป็นน้ำเงินก็คือน้ำเงิน2มันก็จะกลายเป็นคู่นะครับถ้าเป็นแดงก็คือแดงหมดแดง6เม็ดเลยกลายเป็นคู่ ลองดูกันครับ เป็นน้ำเงินครับผม ทีนี้เราลองมาดูกัน เห็นนะครับก็คือ แดงมา2มา4แล้วทางขวาถ้าเกิดออกเป็นแดงมันจะกลายเป็นคี่ ตอนนี้มัน เหมือนกันแล้วตอนนี้ผมจะใส่แดงนะครับว่า มันจะได้กลายเป็นคี่เพราะว่าเหมือนกันมาแล้ว4เม็ด อันนี้มันต้องสลับกันแน่นอนผมจะใส่ครั้งนี้ผมใส่แดง เรียบร้อยครับมาลุ้นกันครับ เป็นการทบ อีกครั้ง เป็นไม้ที่4แล้วลองมาดูกันว่าจะเข้าไหม แดงมา8ครับ น้ำเงินมาแค่5เรียบร้อยครับตอนนี้เราได้ นะครับผมซึ่งสูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับก็เป็นอย่างที่ผมอธิบาย ทีนี้ผมจะลองอธิบายช้าๆอีกครั้งหนึ่งว่า ตอนนี้ผมบวก2หน่วยเท่าที่เห็นกันมีการทบ4ไม้ครั้งที่2หน่วยที่2ผมทบถึง4ไม้ให้ดูถึง เนี่ยแถวนี้ก่อนนะมีตอนนี้มีเสมอ2อันนะครับเอาผมไล่แต่แถวเสมอเลยแล้วกัน ตรงนี้พอเสมอปุ๊บสับซ้ายขวาพอมีติดเสมอเราไม่เล่นเทียบลงมาเสมอ1น้ำเงิน1แดง2เราไม่เล่นนะครับ เทียบลงมาตานี้ไม่มีเสมอละเป็นคู่นะครับทางขวาก็เป็นคู่อีกถือว่าเหมือน1 ขยับลงมา กลายเป็น เหมือน เคยเป็นคู่นะครับทางขวาก็เป็นคู่อีกเหมือน2ขยับลงมาคู่อีกก็กลายเป็นคี่ถือว่าตานี้ได้เราทบตานี้ไปนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนเหมือนแล้วก็สลับละหนึ่งตานะครับ ทีนี้เราไล่ขึ้นไปอีก เพื่อเล่นแถว นี้นะครับ คู่ขยับมากลายเป็นคู่เหมือนนะครับ คี่กลายเป็นคี่เหมือนนะครับ คู่กลายเป็นคู่เหมือนนะครับ คู่กลายเป็นคู่เหมือนนะครับสี่ตาแล้วครับที่เหมือนกัน คี่กลายเป็นคี่ครับเหมือนกันห้าตาแล้วครับเริ่มแถวใหม่ปึ๊บคือแถวข้างบนนี้นะครับ กลายเป็นคู่ แล้วก็คี่นะครับสลับแล้วกลายเป็นต่างกันแล้วครับเหมือนกันทั้งหมดห้าตาแล้วก็รอให้มัน เหมือนกันสัก2ครั้งหรือ3ครั้งแล้วเราค่อยวางเม็ดเงินทบกันก็ได้ตาล่าสุดเมื่อกี้นะครับก็คือ คี่แล้วก็มาคี่เหมือนอันนี้มันเหมือนกันอีกแล้วคี่กับคี่แล้วครับ เนี่ยผมก็รอให้มันเหมือนกันอีกสักครั้งหนึ่งแล้วค่อยทบวางไปเรื่อยๆนะครับผมสูตรนี้ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับไม่เข้าใจก็อีเมลมาถามหรือ Facebook มาก็ได้ ยินดีครับผมกับผมนะครับเว็บไซต์ hooligans.in.th นะครับเจอกันในโอกาสหน้าสวัสดีครับ